ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่38เนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางต่องวดของปู่เนาะค่ะ ว่าปู่สิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดี ตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
อ่ะ
กราบนมัสการ
นมัสการครับ
เออ
ค่ะ
ปู
เจริญเจริญพร
ปู่
โอ้คือคือเข่าจังคักแถบปูงวด นี่ไหมหนึ่งสองเต็มเต็มแหม อันนี้เป็นเป็นเป็นสูตรดั้งเดิมนะปูสูตรเจ็ดตัวมา
เออสูตรนี้แล้วเก่าเออ
สองถึงสามตัวนะปู
เออเออนี่สูตรเดิม
นะ
นี่ละบาทนี่หัวนี่เลยแปดหาเทรวนหลักทิพย์ตัวเดียวแปด
ครับ หลักสิบ
บนหลักสิบบนตัวเดียวแปด
ครับ เน้นที่แปดมาปู
เออเห็นตัวแปดหาเทรวน
สิบบนแปด
อืมสิบบนแปด
เจ้าไปรูดให้เจ้าไปรูดหลายคนเนาะ
กา ครับ
แปดหลักสิบบนมารูดหนึ่ง
งวดที่แล้วมันมาหนึ่งสองตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็กับตัวสุดท้ายเนาะปูเนาะ
อะไรมากเลย
แสดงว่าตัวนี้มันสิเริ่มงอกขึ้นมาของเก่าแล้วนะปูมามาเข่าสามตัวนี่
แล้วงอมางอขึ้นมาของเก่าแล้ว
ออกศูนย์หนึ่งสองเต็มเต็มๆเลยถือเมื่อทั้งสามตัว
อะไรเนี่ยซึ่ง
อืม
อยากมาบักมา
มันนี่มันมีที่เป็นเลขสองตัวไหมปูที่มันเข่าจังๆมั้งหันไหม
เออฮะของสองตัวหันเอาเต็มแล้วจะล่าง
มังหันสองตัวหนึ่งกับสองเนาะมันออกใส่กันนะปูเนาะ
เออออกใส่กันคนก็มักลางที่ไปประกบใส่กันหกตัวมันถือดีหกตัวมาสองตัวลางคนมักนี่โอ้หน้าที่สิได้หลายเลยคนมึงเนี่ยกูงวดกูงวดเลย
อ๋อ ครับ
ค่ะ เข้าทุกงวดแล้วแม่นว่าค่ะปู่
บอก ว่าไป บ่ไปตัวอื่นจักเทียเลย
ค่ะ
อืม
บางหันงวดที่สองก็ว่ารับที่คนบอกมาก็ที่สอง
ครับ
ค่ะ
มา
บางหันหนึ่งสองก็บ่มักอีก
มานำกันพร้อม
คนบ่มักหนึ่งสอง มักแต่เจ็ดไปก็ได้
อืม
ค่ะ
เอางวดนี้สิว่ามาแปดเจ็ดสติ
ครับ
นั่นแหละนี่กอดข้อกันมาคือเก่าแปดเจ็ด
มา
จักสิถืออีกบ่ถืออีกว่ากันมาตัวเก่า
มาแปดกับเจ็ดเนาะค่ะ ปู่มัน
เนี่ยกันมาคือเก่านี่จักสิถือบ่ถือ
คันมันมาคือเก่ามันก็สิ
เห็นแค่ปั๊บนี่
เต็มเลย
แปดเจ็ด
บ่แน่น้อยคนเด้
เต็มเต็มนะปู
แต่อยู่บ้านก็
ครับ
เบิ่งบัดถีบอยู่นี่เขาเบิ่ง
ครับผม
มาสวดมาตัวนี้
ครับ
ค่ะ
เห็นบัด
ปู ครับ แต่แต่ว่าไอ้เลขเจ็ดมันบ่อยู่ในไอ้อยู่ในตัวเจ็ดตัวเนาะปู่
เออนั่นแหละ
เลขเจ็ดมันสิบ่อยู่เนาะแต่ว่ากะ
นั่นแหละมันละ
แต่ว่าตัวนี้มันก็เดินมาดีเนาะปู่เนาะ
เออ มันบ่ทันผิดจักเที่ยนะแปดนี่แหละนี่รูดรูดแปดรูดหลักสิบมัน
มันเดินมาดีไหม ครับ ครับแต่ที่แน่ๆคือแปดหลักสิบเนาะปู่
เออแน่นอนเด้นี่
ครับ
บ่ทันผิดเสียเด้นี่
อืม
กูเฮ็ดมาจากคานี่สิ
ครับ แปดหลักสิบก็คือผู้ใดผู้ใดอยากอยากเอ่อจับไปวิ่งไปรูดก็คือแปดตัวเดียว
ได้ ตลอด เออแปดแปดตัวเดียว
อ่าบนเนาะปูครับตัวนี้
บนแปดหลักสิบ
ครับ บนวิ่งแปดหลักสิบเด่นมากที่แปดนะครับอืม
นั่นแหละซุ่มล่างก็หกตัวมาสองตัวนี่เขียนเอาโลดให้เขาเจ้า
ครับ
เบิ่งเอาประกบเอาผู้เขาเจ้ามัก
ไอ้
บูให้เจ็ดล่ะ
บัดนี้เบิ่งเบิ่งล่างด้วยบัดนี้ปูหกตัวมาสองตัวบ่เอาครับเบิ่งล่างล่างหกตัวมาสองตัวงวดบางหันกับเข่าบ่ครับ
หกตัวมาสองตัว เออเขา
หกตัวมาสองตัวล่างใส่ตัวกระดาษแล้วนี่ก็ได้ล่างมาอยู่ทางนี้ ครับ ล่างหกตัวมาสองตัว
บ่ผ่าน นี่ผู้ให้เจ็ดตัวเดียว
อ๋อ
เอาช่องข้างนี่ใส่ลวดเจ็ดตัวเดียวหลักสิบผู้ให้
เจ็ดเจ็ดล่างมันบ่ปู
เออ นี่เจ็ดล่าง
เอาล่าง
หลักสิบ
หกตัวมาสองตัว
นี่เอาชุ่มสองข้างนี่ใส่เนี่ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองตัวนักมันซุ่มมักนั่นก็เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดห้ามีเท่านี้
ครับ
ให้เจ็ดตัวเดียวหลักสิบ
ห้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่สอง
นั่นแหละนี่หลัก
ห้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่สองครับ ปูวงหนึ่งกับเจ็ดนี่คือหนึ่งเจ็ดเลยป่ะปู
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเด้ผู้มาเจ็ดหนึ่งหลักสิบ
ปูมากกันบ่ครับ
หลักสิบเจ็ดเด้
แต่ว่าหลักสิบคือตัวที่ปูเน้นสุดก็คือเจ็ดวิ่งเจ็ดมันบ่ปู
เออนี่ผู้ผู้วงไว้
ครับ
ปู่เน้นๆให้เลยเจ็ดหนึ่ง
บางหันมันก็หกเลขเก้าเป็นหกนี่มันก็ออกหกศูนย์
ครับ
ออกศูนย์หก <laughs> เลขกำหัวเมียดกินคน
อืม
เหล็กกลับหัวนะปู่
ออก ออกศูนย์เก้าเลขเก้ากลับหัวเป็นหก
เลขเก้าครับหัวเป็นหก
ค่ะ
ที่เขาเฮ็ดกินซ้ำนี่แหละเฮ็ดกินคน
ค่ะ
เลขเก้าเฮ็ดเสียนคนตี
เจ็ดได้หลายว่าหันก็สิมาออกวันนี้
ครับ
คนซื้อเจ็ดได้หลายว่าหันเจ็ด <laughs> หลักสิบเจ็ดให้รูดนั่นก็สิได้รอด
ครับ
ล่าง
จับรูดเล่นมาปู
รูดไปแล้วซุมเขาเจ้ารูดเขาเจ้าก็ถือเลยปูให้ตัวเดียวสิ
ครับผม
เจ็ดแปดตัวเดียวเขาเจ้าว่ารูดบนนั่น
ครับ
เอาเบิดหัน
อืม เอา
นั่นละมีเท่านั้น
บาดนี้ก็
นั่นละ
ครบแล้วเนาะ
เออนั่นละมีเท่านั้นแหละ <laughs> นี่ละมีเท่านี้แหละ
นี่ก็
นี่เรื่องขันมานํกันคือเก่านี่แปดเจ็ด
ครับ
นี่บนแปดเจ็ดว่าหนึ่งสองนี่ขันมาแบบเก่า
เดี๋ยวปูเอาข้างล่างออกดีกว่ามันไล่ตา เนาะอันนี้เลย
เออนั่นแหละนี่
ชัดชัดชัดเอาเบิ้งกันจัดจะโหลด
นี่ นี่ หนึ่งสองบาทนี้แปดเจ็ดว่าหันหนึ่งสอง
โอ้ปูมีสามตัวให้น้ำตัวนี้ครับ
อ่ามีแล้วครับ
มีบนสามตัว
อ่านี่แปดแปดสามนี่ขันมาน้ำกันทุ่มกับแปดเจ็ด
เบิ้ลเบิ้ลหน้าบ่ปู เบิ้ลหน้า
เออนั่นแหละแปดแปดสามขันมาน้ำกันกับแปดเจ็ด
ครับ
สองตัวคือหนึ่งสองนั่นสิมา
ครับผม
กอดข้อกันมาเนี่ยคนสิบ่ถืออีกละแปดเจ็ด
เลขพี่น้องเนี่ยบ่ปู
นั่นแล้วนั่นหนึ่งสอง โอ้ยคิดว่าเนี่ยโอ้ยเห็นเห็นได้หลายถือว่าเนาะคนว่าสิแม่นอีหลี <laughs> ที่สองกันคนบ่มักโอ้ยบ่มักเป็นบ่บอกมากก็ที่สอง
เลขมันบ่งามปูคนเลยบ่มักครับผม คันคันเลขออกมาบ่งามคนจะบ่ค่อยถูกเนาะเพิ่นบ่มักแหม
โอ้ อืมแม่นเลยคืองวดนี้แหล้วคนมันสิเตะดาบคนเจ็ด <laughs> ไปก็ซื้อแต่เจ็ดแต่เจ็ดงวดนี้ก็มาเข้าเจ็ดผ่านโอ้ยถือแล้วบัด
นำนำมาเตะก้นบ่
เตะคนคน <laughs> ซุ่มได้ซื้อเจ็ดซุ่มซุ่มที่บ่ถือแล้วบัดนี้มันสิมันเตะดาบคนเนี่ย
นำมาเตะก้น ปูมีสูตรหลักร้อยบ่ครับ มีสูตรหลักร้อยบ่
มีแล้วหลักร้อยมันยังสามตัวมันบางครั้งก็แปดเก้าศูนย์มันก็ออกศูนย์เด้
ครับ
ค่ะ
แปดเก้าศูนย์คือเก่า
ค่ะ
หลักร้อยงวดนี้แปดเก้าศูนย์คือเก่าบ่ครับ
คือเก่าแปดเก้าศูนย์
อ๋อหลักร้อย
อ่าจดไว้ด้วยหลักร้อยแปดเก้าศูนย์
ปูมาแปด
ครับ
แปด
แปดเก้าศูนย์มันก็แปดเก้าศูนย์
หลักร้อยเนาะ
ครับหลักร้อยแปดเก้าศูนย์
มันออกจากศูนย์ก็เอาแปดกับเก้าเอาแปดผู้มักแปดตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
ปูเน้นแปด
แปดตัวเดียวเลยแปดแปดสามแปดแปดเจ็ดเออนี่แหละ
ปูเน้นแปด นี่มานี่ เต็มบนล่างเลยงานนี้
ไม่ได้เปลี่ยนแบบเอาเก่าเลยนี่ใครจะมักซุ่มเนี่ยก็หกตัวมาสองตัวนี่ก็เอารถประกบเอาอยู่นี่แค่
ครับ
หกตัวนี่ซุ่มนี่บ่มี
ครับ
ซุ่มบ่มีเจ้าไปใส่เด้
ยาวไว้ใส่เนาะปู
เออนี่
เอาเต็มเต็มๆครับงวดที่แล้วมาทั้งสามตัวครับ อ่า เบิ้งที่บนก้อนครับผมเจ็ดตัวมาสองถึงสามตัวครับ มีห้าหกแปดเก้าศูนย์ หนึ่งแล้วก็สี่ครับผมเอาเริ่มขีดตัวนี้ <laughs> หนึ่งสี่แล้วก็วิ่งที่แปดครับแปดนี่เน้นที่หลักสิบครับผม ส่วนสองตัวสองตัวเนี่ยมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับก็คือแปดกับเจ็ดครับผม
อืม
ปูจับคู่ให้เลขสามตัวแปดแปดสามนะครับดาวว่าตัวเด่นสุดอ่าตัวที่เป็นสองตัวมีแปดเจ็ดแปดสามแปดหกแปดเก้าแปดสองแล้วก็แปดหนึ่งครับ เน้นไปที่แปดเจ็ดเม็ดเดียวครับ ส่วนหลักร้อย ปูให้แปดเก้าศูนย์ครับ ปูมักแปดเนาะก็ล่องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม ส่วนแนวทางเลขล่างครับ วิ่งเจ็ดเด่นที่สุดครับ สูตรหกตัวมาสองตัวครับ มีหามีแปดมีหนึ่งมีเจ็ดมีสี่แล้วก็มีสองครับ ตัวที่เด่นที่สุดก็คือเจ็ดนะครับ ถ้าผู้ใดสายรูดขายวิ่งก็เอาที่เอาเจ็ดไปครับ เอาเจ็ดไปรูดไปวิ่งเบิ้งครับ ส่วนจับคู่ก็สิมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดครับ วงเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมก็คือสถิติมาดีครับ ซึ่งก็นี่แอดก็บ่ได้บอกว่ามันจะต้องเข้าทุกงวดนะครับเนาะแต่ว่างวดที่แล้วหรืองวดก่อนหน้าแนวทางของปูกับเข้าครับเพราะฉะนั้นก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมใส่สติดีๆในการลงทุนนะครับเอาแอดก็ฝากไว้เป็นแนวทางซ้ำนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ค่ะก็
ครับปูขอบคุณนะครับ ปู
ที่ให้แนวทางเนาะค่ะ
แนวทาง FC ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะปู่ค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปู่ก็ได้จับคู่ให้แล้วเนาะค่ะบ่ว่าล่างบ่ว่าบนบ่ว่าสามตัวเนาะค่ะ พี่น้องปู่ก็ได้จับคู่ให้แล้วก็ได้เน้นให้แล้วเนาะค่ะ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งงวดที่แล้วของปู่กับเขาเนาะค่ะ งวดนี้ก็อย่าพลาดเนาะค่ะ ปูบอกว่าบ่ต้องกลับเนาะค่ะ ปูมั่นใจคักเนาะค่ะ พี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะ พี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะ ปูก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะ พี่น้องค่ะถ้ามักก็ไปจับเสียงลอตเตอรี่ไว้ผู้ละสองใบสามใบเนาะค่ะ พี่น้องค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะบ่ว่าไกลว่าไกลแอดก็ติดตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆ จากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่อง แอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ